นายกเทศมนตรีร่วมกับนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย เปิดการแข่งขันกีฬานักเรียน นักศึกษาประชาชน เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามกีฬานานาชาติเทศบาลนครเกาะสมุย อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายรำเนตรใจกว้าง นายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย นายอำนาจโชติช่วง รองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย คณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลนครเกาะสมุย ร่วมเปิดการแข่งขันกีฬากรีฑาอนุบาล นักเรียน นักศึกษา ประชาชนเกาะสมุย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้รับเกียรติจากนางถนอมศรีรัตนรักษ์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย นางสาววาสนาบรมธนรัตน์ รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย สมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย หัวหน้าส่วนราชการ ได้ร่วมชมขบวนพาเหรดจาก สิบเก้า โรงเรียนในพิธีเปิด โดยขบวนพาเหรดทุกโรงเรียนที่ส่งเข้าประกวดต่างลงทุนและทุ่มเทให้ออกมาสวยงาม ซึ่งการจัดรูปแบบขบวนพาเหรดของแต่ละโรงเรียนได้สื่อถึงธรรมชาติ และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของเกาะสมุย รวมถึงศิลปะวัฒนธรรม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของไทย ก็ได้นำมาอวดโฉมความงามในพิธีเปิดกีฬาในครั้งนี้ สร้างความประทับใจให้แก่ผู้ที่เข้าชม โดยมีผู้ปกครองต่างมาร่วมเชียร์ลูกๆของตนเอง และถ่ายภาพเป็นที่ระลึก นายรำเนตรใจกว้าง นายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย ได้กล่าวเปิดการแข่งขันกีฬากรีฑาอนุบาล นักเรียน นักศึกษา ประชาชนเกาะสมุย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่า การจัดแข่งขันกรีฑาอนุบาล นักเรียน นักศึกษา และประชาชน อำเภอเกาะสมุย เทศบาลนครเกาะสมุยได้จัดขึ้นประจำทุกปี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้นักเรียน เยาวชน และประชาชนในอำเภอเกาะสมุย รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ รักการออกกำลังกาย มีความสมบูรณ์ทั้งร่างกาย อารมณ์ จิตใจ และห่างไกลจากยาเสพติด รู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย มีน้ำใจเป็นนักกีฬา มีความรักความสามัคคี สามารถพัฒนาทักษะในด้านกีฬา เพื่อเข้าแข่งขันในระดับที่สูงขึ้น และเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเยาวชน และประชาชนในอำเภอเกาะสมุย สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิตรสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน